จะกี่ปอกี่เปอร์ก็ไม่รู้มีมีกี่ปอกี่อก็มีหมดเนี่ย ทำไมจะต้องสนใจแต่สามปอก็ไม่รู้กันเนาะ
ถ้าปรับแบบ คอไปทีหรือไม่ปรับเลยแน่นอนฮะมันจะเกิดความปั่นป่วนและสัมสายภายใน การอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าแต่ละพรรคการเมืองเขาจะต้องทำอย่างไรเพราะแต่ละพรรคการเมืองก็ต้องการที่จะชนะการเลือกตั้งในภายหน้า นั่นหมายความว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งหน้า นี่คือภารกิจของรัฐบาลนะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาอยู่นะแต่เริ่มมีข่าวว่าจะต้องมีการปรับรัฐมนตรีตอนนี้ฝ่ายค้านก็เริ่มระส่ำระสายขึ้นมาทันที โอกาสที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบเทอมมีมากกว่าจะยุบสภาผู้แทนราษฎรอย่างกลางคันก่อนครบวาระสี่ปี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจฮะตอนนี้ปรากฏว่าฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็พลิกนะฮะก่อนหน้านี้โอ้ยจะล่มประยุทธ์ให้ได้จะจัดการให้ได้ นะครับพอเริ่มมีข่าวว่ามีแนวโน้มจะปรับคณะรัฐมนตรีนะครับเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ตัวแล้วก็คือก็หนึ่งบวกสิบเออหนึ่งบวกเก้า หนึ่งก็คือนายก รัฐมนตรีก็เก้า แล้วก็สำนวนญัตติทั้งหมด เราก็ดูแล้วทุกพรรคดูแล้วตรวจสอบแล้วก็โอเค วันนี้แต่ละพรรคก็จะเริ่มลงชื่อ ก็ให้สมาชิกลงชื่อ เพื่อไทยและหลายพรรคประชุมพรรควันนี้ เซ็นชื่อเสร็จพรุ่งนี้บ่ายโมงก็ยื่นได้เลย
หมัดเด็ดที่มั่นใจว่าจะน็อกรัฐบาลได้คือประเด็นอะไร
มันก็มีเยอะนะมันมีเยอะน็อกได้ไหมเนี่ย ผมคิดว่า น็อกด้วย มือก็คงไม่ง่ายอะ แต่ว่าน็อกโดย สาระน็อกโดยความรู้สึกของสังคม ที่จะน็อกและรับไม่ได้ผมว่ามีเยอะมีหลายประเด็น
อย่างคุณนิพนธ์นี้จะอยู่ในรายชื่อถูกอภิปรายไหมคะ เพราะว่าตามมารยาทแล้วถ้าอยู่ในกระบวนการตรวจสอบขององค์กรอื่น ก็จะไม่นำมา บรรจุในรายชื่อพิจารณา
มันก็สามารถอภิปรายได้ในมุมการเมืองไม่อภิปรายก้าวล่วงไปถึงเรื่องของการ พิจารณาคดี นะพูดในเชิงทางการเมืองพูดในมุมหนึ่งมุมได้ นะแต่ว่าคดีก็อย่าไปแตะต้อง ซึ่งอันนี้ก็เคยมีในอดีต เพราะนั้นก็เรื่องคุณนิพนธ์เนี่ย คิดว่าไม่ไม่เป็นปัญหาเราก็ ถ้าอภิปรายก็อภิปรายได้เลย
ก็แสดงว่ามีรายชื่อหนึ่งในสิบ
ก็ไม่ควรจะละเว้นได้ นะก็ไม่ควรละเว้นเพราะว่ามันเป็นความผิดชัดแจ้ง นะครับเป็นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีจะต้องตระหนัก รวมทั้งรัฐมนตรีและเคสอื่นๆซึ่งใกล้เคียงกันเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบที่นายกรัฐมนตรีต้องต้องตระหนักต้องคิดต้องรับผิดชอบอ่ะ
แสดงว่าต้องมีชื่อของคุณกนกวรรณด้วยไหมคะ เพราะว่า มีเรื่องเกิดขึ้นในช่วงนี้พอดี
ก็ ไม่แน่ใจเดี๋ยวคุณกนกวรรณเดี๋ยวดูอีกที <laughs> เพราะว่าบางครั้งมันปิดไปแล้วเรื่องนี้มันเร็วมาก มันมาทีหลัง มาทีหลังแล้วก็ เราก็กลัวอยู่นิดว่า หลายรายเนี่ยถ้าเรายื่นไปแล้วเขาก็อาจจะ ลาออกก่อนหรืออาจจะพิจารณาตัวเองออกก่อน เพราะนั้นความผิดเหล่านี้แม้ ไม่ได้อภิปรายไม่ไม่ได้มีชื่อเจ้าตัว เราก็อภิปรายนายกรัฐมนตรีได้
เศรษฐกิจไทยมีการติดต่อเข้ามาหรือยังคะว่าจะขอร่วมอภิปรายด้วย
ยังฮะยังไม่มี เขาก็มีคุณเต้ มงคลกิจ นะที่ที่ขออภิปราย
นอกจาก นอกจากคุณมงคลกิจกลุ่มสิบหกพรรคเล็กเศรษฐกิจไทยจะมีการอภิปรายไหม
ยังไม่ขออภิปรายแต่ว่าก็ได้แสดงท่าที ว่าเห็นด้วยและสนับสนุนญัตติ แต่จะถึงขั้นไหนนั้นเนี่ย เราก็ไม่ตีความ ก็เราเป็นว่าเราก็ทำงานของเราเต็มที่ของเราไปทำของเราไป
ทางฝ่ายค้านเองก็ยังเปิดรับสำหรับกลุ่ม พรรคเล็กสิบหกพรรคแล้วก็
ทุกคนเปิด
เศรษฐกิจไทย
เปิดรับทุกคน ถ้าเห็นว่ามันเป็นเหตุเป็นผลที่ควรจะต้องมาช่วยกันพูดช่วยกันชี้ช่วยกันจะต้อง อบอกให้รัฐบาลไปแล้วเนี่ยถ้าทุกคนเห็นพ้องกันเนี่ยใครก็ตามมาเรายินดีหมด
ตอนนี้เหมือนวุฒิสภาก็ จะมากำหนดวันที่จะ อภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติของรัฐบาลช่วงหลังจากซักฟอกของฝ่ายค้านนี่มองยังไงคะ
เราก็พยายามมองในแง่ดีนะ ถ้ามองแง่ดีมันก็อาจจะเป็น timing ที่เหมาะของเขา โดยไม่คิดอะไร แต่ถ้ามองในอีกนึงมันก็น่าสงสัยอยู่ว่า ทำไมจะต้องเป็นหลัง <laughs> หรือว่าเรา เราหรือมาจะมาลบล้างความผิดช่วยแต่ยังไงก็ตามผมเชื่อว่าสังคม คงไม่ได้คาดหวังอะไรกับการอภิปรายของสวมาก เพราะว่าหนึ่งมันก็ไม่เคยมีสอง ก็รู้ๆอยู่แล้วว่า มันจะเป็นการซักฟอกก็ได้หรือเปล่าจริงหรือเปล่า ใช่ไหม เขาก็แยกแยะได้ผมว่าจะฟอกขนาดไหนมันก็ฟอกไม่ออกถ้าคนมัน สีมันติดแล้วอ่ะฟอกไม่ออกครับ
ฝ่ายค้านได้ประเมินไหมคะว่าหลังซักฟอกของฝ่ายค้านแล้วจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีอย่างเงี้ยค่ะ
ผมคิดว่า ก็ไม่รู้นะเวลามันก็น้อยอ่ะ ถ้ามีเวลามากๆผมเชื่อว่าก็มีการปรับแน่นอน มันมันอยู่ที่ว่านายกเขาจะลาก เขาจะจบเลยหรือเขาจะลากไปถึงไหน ถ้าคิดว่าจะลากไปนานก็คิดว่าก็คงมีปรับ ถ้าไม่ลากนานก็อาจจะ ทนกันไป อยู่ที่ใจนายก
ก็ต้องขอบคุณ บรรดาท่านท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีสสพรรคร่วมอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดที่อยู่กันมาสามปีจะสี่ปีอยู่แล้วนะเราก็ได้ทำหลายอย่าง นะไปได้ด้วยดีเนาะเนาะไม่มีปัญหาทั้งสิ้น นะก็ถามกันทุกวันเนี่ยจะกี่ปอกี่เปอร์ก็ไม่รู้มีมีกี่ปอกี่อก็มีหมดเนี่ย ทำไมจะต้องสนใจแต่สามปอก็ไม่รู้กันเนาะ อะไรนะ ก็เป็นสิทธิตามประชาธิปไตยไงใช่ไหมที่อยู่ไม่ใช่อยู่ที่ฉันเนี่ย โอเคนะ
เราคงเห็นท่าทีของนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของพรรคภูมิใจไทยนะครับของ พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งปรากฏว่ามีสองรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับหนึ่งคดีบุกรุกป่าอีกคนหนึ่งเกี่ยวข้องกับคดีถูกฟ้องร้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับนิพนธ์ก็ออกมาทำการชี้แจง นะครับประเด็นที่สำคัญก็คือว่าฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยืนยันว่าจะล้มพลเอกประยุทธ์ให้ได้จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทั้งหมดเก้าคนรวมทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็บอกมีใบเสร็จแน่นอน ปรากฏว่านายสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทยคนนี้ปากดีหน่อยนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ นะครับประสานงานพรรค ร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลได้กล่าวถึงความคืบหน้าการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะครับว่าขณะนี้ชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีจะยื่นอภิปราย คือมีทั้งหมดนายกรัฐมนตรีหนึ่งคนแล้วก็ รัฐมนตรีอีกเก้าคนแล้วก็มีรัฐมนตรี โดยวันนี้จะทางพรรคร่วมก็จะมีการลงชื่อนะครับถึงชวนหลีกภัยนะท่านชวนนะครับ แล้วก็อ้างว่าจะมีหมัดเด็ดคิดว่าจะล้มรัฐบาลได้ในหลายประเด็นแต่จะน็อกได้หรือไม่คิดว่าน็อกด้วยมือคงไม่ง่าย แต่ถ้าน็อกด้วยสาระความรู้นะฮะรู้สึกของประชาชนที่รับไม่ได้มีหลายประเด็น นะครับเรื่องของนิพนธ์บุญญามณีนะครับเรื่องประเด็นต่างๆนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือฝ่ายค้านประเมินว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับหรือไม่นายสุทินกล่าวว่าไม่ทราบเพราะเวลานี้นะเหลือน้อยหากมีเวลามากเหลือเชื่อว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีแน่นอนทั้งนี้ขึ้นอยู่ว่านายกรัฐมนตรีจะลากหรือจะจบถ้าลากคิดว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีแต่ถ้าไม่ลากก็ต้องทนกันต่อไปเปรียบเสมือนเรือรั่วทั้งลำที่รั่วหลายรูซึ่งไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีจะอุดรูไหนบ้าง มีนักวิชาการนะครับในฝั่งเสื้อแดงก็มีการวิเคราะห์ นะครับบอกว่าตอนนี้ถ้ารัฐบาลตอนนี้เนี่ยถ้าเสียงไปสู้กันอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย นะครับพูดถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจเดียวนะบอกแน่นอน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ชนะแน่นอนแล้วก็จะมีการปรับรัฐมนตรีคราวนี้พลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบเทอม เห็นไหมเราเริ่มเห็นท่าทีของฝ่ายค้านเริ่มเปลี่ยนเหมือนกัน นะครับ ถ้ามีการปรับรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ไปสุดนะครับส่วนบอกว่าเอาไปไม่รอดจะล่มเนี่ย ผมมองไม่เห็นเลย ผมมองไม่เห็นเลย นะครับส่วนที่บอกมีใบส่งใบเสร็จ ที่จะโดนแน่ๆกับสองคนนะครับคือนิพนธ์นิพนธ์ก็สามารถชี้แจงได้ก็ชี้แจงในนามของ พรรคประชาธิปัตย์ประมาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสายของประชาธิปัตย์นะครับในส่วนของกนกวรรณกนกวรรณก็เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษานะครับ ก็คดีเนี่ยน่าจะหมดอายุความนะแต่ปปชทำการยื่นฟ้องแล้วขอหมายจับก่อนนะครับซึ่งตรงเนี้ย จากประเด็นทั้งสองคนเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการมีโอกาสที่เข้าสู่กระบวนการปรับรัฐมนตรี นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็ถูกตั้งคำถามว่าตกลงควรจะปรับก่อนหรือปรับหลังเพราะตำแหน่งว่างอีกสี่ใช่ไหมฮะตำแหน่งว่างอีกสี่จะปรับก่อนหรือปรับหลังดี ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับต้องปรับทีหลังฮะแต่ถ้านักวิเคราะห์บอกต้องปรับรัฐมนตรีก่อนจะได้ไม่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับต้องปรับทีหลัง นะครับมันถึงจะ smooth นะครับมันถึงจะนิ่มนวล มันถึงจะสวยงาม นะครับแล้วก็มันถึงจะเหมาะสมนะครับปรับแค่ อย่างน้อยเนี่ยสี่ตำแหน่งนะครับสี่ตำแหน่งก็คือสองตำแหน่งเนี่ย <coughs> อย่างน้อยสุดแต่สองตำแหน่งสองตำแหน่งเนี่ยมาจากไหนสองตำแหน่งจากตำแหน่งที่ว่างนะครับเป็น หน้าที่ของพลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจว่าจะเอาใครเข้ามานะครับซึ่งผมเรียนย้ำแล้วไงว่าถ้าจะให้เกมนี้ไปต่อเอาไปให้สุดหนึ่งต้องเอาธรรมนัสมาสองต้องเอาพิชัดเตาปูนมานะครับสองคนเนี้ย จะส่งผลทำให้รัฐบาลไปต่อได้ส่วนนะครับพรรคอื่นๆที่จะมีการปรับกันภายในอยู่ที่แต่ละพรรคการเมือง การปรับเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ฝ่ายค้านก็ระส่ำระสายพอเริ่มมีข่าวว่าอาจจะมีการปรับรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่รู้เลยจะปรับเมื่อไหร่ไม่รู้เลยจะยังไง ทำพลเอกประยุทธ์ทำถูกไหมก็ทำถูก นะครับเพราะอะไรมันจะไม่ทำให้เกิดความระส่ำระสายอย่างไรก็ตามเนี่ยก็บอกว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวมันจะเข้าไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าเป็นโควต้าของพรรคร่วมรัฐบาลที่ตัดสินใจว่าเอาไง นะครับในขณะที่ฝั่งอนุทินก็บอกว่าต้องรอคำพิพากษาของศาลว่าจะให้พักการทำงานหรือพักการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่อันนี้เป็นอำนาจของศาล ในขณะที่มีการวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์บอกคดีนี้ จะไปฟ้องศาลคดีอาญาไม่ได้ต้องไปฟ้องศาลอาญาทุจริต นะครับเรื่องของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาปปชฟ้องฟ้องผิด จริงๆครับไปดูประวัติของปปชส่วนใหญ่ก็เป็นนักกฎหมาย เป็นอดีตอธิบดีด้านกฎหมายนั่นเลยนะครับคราวนี้คดีคดีเนี้ย จากประเด็นเนี้ยใครจะผิดจะถูกก็ว่ากระบวนศาลแต่กระบวนการทางการบริหารจัดการประเทศเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องมีการปรับรัฐมนตรีแต่ปรับต้องปรับหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ประเด็นที่น่าสนใจคือปรับอย่างไรรัฐบาลไปต่อได้ถ้าปรับแบบ คอไปทีหรือไม่ปรับเลยแน่นอนฮะมันจะเกิดความปั่นป่วนและสัมสายภายใน การอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นตัวบ่งชี้นะครับว่าแต่ละพรรคการเมืองเขาจะต้องทำอย่างไรเพราะแต่ละพรรคการเมืองก็ต้องการที่จะชนะการเลือกตั้งในภายหน้า นั่นหมายความว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยจึงมีความจำเป็นจะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งหน้านี่คือภารกิจของรัฐบาลนะหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาอยู่นะแต่เริ่มมีข่าวว่าจะต้องมีการปรับรัฐมนตรีตอนนี้ฝ่ายค้านก็เริ่มระส่ำระสายขึ้นมาทันที โอกาสที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบเทอมมีมากกว่าจะยุบสภาผู้แทนราษฎรอย่างกลางคันก่อนครบวาระสี่ปี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดาย แล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย